ผมพาท่านมาเยี่ยมชมของโบราณพื้นบ้านทุกชนิดนะครับ ของคุณประสิทธิ์อยู่ที่ท่าวุ้งนะครับอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับ เบอร์ 089 080 6142 ครับ ที่นี่คือป้ายเชิญชวนให้มาชมของโบราณพื้นบ้านนะครับผมเราเข้าไปข้างในกันครับผม นี่คือของที่อยู่ข้างในบ้านนี้นะครับ บ้านนี้มีอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นรั้ว
หาย
ต้นไม้นะครับหญ้านางครับ ต้นหญ้านางนี้นะครับ นี่ประตูทางเข้าไปนะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่คิดว่า เที่ยวไป
สิ่งแรกที่เจอนี้เลยล้อเกวียนนะครับ
นี่ต้นไม้ เยอะนะ
แล้วก็
สมัยก่อนไม่ได้เป็นนั่นก็ที่
นี่เลยนะครับ
ลูกชายผมก็คือ
โม่หินนะครับ โม่หินมีหลายรูปแบบมีเล็กมีใหญ่
เยอะนะ บอก
นะครับ สมัยอยุธยาอันนี้นะครับ สมัยอยุธยานี่
เป็นรองนี่ก็เป็นผอ
คนนี่ก็
นะครับ
ครับ
ไม้ดอกไม้ประดับมีโอ่ง น้ำนะครับโอ่งใส่น้ำนะครับโอ่งแดงโอ่งลายมังกรนะครับผม
มันเนี่ยตัวเปิดไงดูเนี่ยตัวเปิดรถ ลากนี่ออกแล้วนะเนี่ย
ใช่แล้ว
ของเก่าเยอะเลยนะครับผม
อย่า ต้องรดน้ำนะ ถ้าแห้งเดี๋ยวตายยุ่งเลย
บริเวณนี้เป็นของเก่าหมดเลยครับ
ผมกลัวบางคนบอก ต้นไม้ตายแล้วบอก ไม่รู้อะไรอยู่ หลายวันตายต้นไม้มันอยู่ในนี้มันหากินไม่ได้ ยังไม่รอดถ้าอย่างนั้น
ที่แขวนอยู่นะครับปิ่นโตเก่านะครับตะเกียงเก่าๆนะครับ
ไม่รดสักเดือนยังไม่เหลือ ก็นานนะก็ต้องเดินกับต้นเล็กๆก็จะใหญ่
กระบุงตะกร้าของใช้ส่วนตัวแล้วก็มี
อันนั้นคือลูกเขาเม็ดที่ร่วง
ลูกนี่เนี่ย หน้าเม็ด
ตาชั่งนะครับชั่งน้ำหนัก
ผมไม่น่าเชื่อว่าเขา
นี่
เครื่องมือต่างๆนี่นะครับผม
ถ้าแห้งนะ ไอ้เนี่ยมันจะแห้งเนี่ย
แล้วก็มีนี่บริเวณภายในบ้านนะครับ
แกะดอกที่ไอ้เม็ดดีจะมี
ที่แขวนไว้นี่นะครับสวยงามมากครับผม
มันจะหมุนมา นี่ แห้งนี่ แกะดูจะมีเม็ดหมดนั่นแหละ
เอาเป็นว่าตรงนี้นะครับ
แต่อันเนี้ยมันยังไม่แก่ แต่เนี้ยแก่แล้วลองแกะดูจะแก่ดู
แก้วน้ำ รุ่นเก่าๆนะครับ
จะดำ มันฝ่อไง
เหยือกน้ำต่างๆนะครับผม
มันไม่ถึงมือฝ่อ
สีสันสวยงามมากครับ
เดี๋ยวผมก็ค่อยๆอย่างเงี้ย ต้องทำน้ำให้แฉะ ก็ต้องแงะ
ไม่ใช่ค่ะคือปล่อยให้เขางอกเอง
ตู้เสียง ต่างๆนะครับ
อ๋อไม่ได้เอาเม็ดที่ไปเพาะ
ก็ลูกมาแล้วก็ตัดเป็นดอก
เครื่องดนตรีนี่นะครับระนาดนะครับผม
รูปร่าง
มีทุกแบบเลยนะครับ เครื่องดนตร
ที่มันต้องช่วยเขาบ้าง
ี
ช่วยรดน้ำช่วยอะไร
ซออู้ซอด้วงนะครับผม
เนี่ยต่อไปมันมีดอก พอดอกแห้งเราก็เอาดอกมันมา เราทำแปลงผมหมอมไว้
ประดับไว้สวยงามครับ ขอบคุณคุณประสิทธิ์มากนะครับผมขอบพระคุณมากครับ